นะคะ ก็รีวิวคลิปนี้เป็นของเดียนะคะ ก็คือเขาสั่งของแต่ว่าเราส่งของให้วันที่สิบสี่ก็คือเปิดเทอมเนาะ ก็วันนี้วันที่ อ๋อแปดมั้งเออแปดนะทั้งหมดสามสิบห้าบาทนะคะ นี่อันนี้ช่องทางการติดต่อ นะคะ โอเคค่ะเดียสั่งหนึ่งอย่างนะคะเป็นแป้งโยคีนะ นี่สามสิบห้าบาท ปริมาณหกสิบกรัมนะคะหกสิบกรัม เห็นปะ หกสิบกรัม นะนี่นะคะ นะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะกระปุกละสามสิบห้าบาทนะของเดียโอเค ใส่กัน เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บอันนี้คือถ่ายที่ เอ่อโต๊ะคอมนะคะโต๊ะคอม เห็นไม่ชัดอะทำไมวันนี้มันเหลวมืดมืดแป๊บนึงนะ เปิดประตูนะคะเพื่อความสว่างไสวนะคะ โอเคมาใส่กันขอตั้งกล้องก่อน นะคะขอตั้งกล้องก่อน นี่นะแป้งโยคีใส่แล้วนะคะ นี่นะของเดีย ราคาสามสิบห้าบาทนะคะใส่แล้วแป้งโยคีนะ ยังไม่มีของแถมนะคะตั้งแต่ราคาห้าสิบบาทขึ้นไปนะถึงจะได้รับของแถมนะคะ โอเคค่ะก็สำหรับวันนี้บ๊ายบาย